ต่อคิว
ต่อคิวมาเลยต่อคิวมาเลย วนได้เลยจ้าวนออกได้เลยจ้าวนออกได้เลยวนออกได้เลยรวยๆเฮงๆนะครับรับเงินเศรษฐีแล้วก็ได้รวยเหมือนเศรษฐีนะ
ไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่แล้วไปกลับ เข้าไป
ตังเศรษฐีไปเก็บไว้เป็นฝนถุงนะปู่นะไปเก็บไว้นะ
เออกุ้ง กุ้งไปส่งไม่งั้นป้านางให้ทีสองซองเมื่อกี้ เดี๋ยวมัน
ไม่มีบัตรไม่ได้ ปู่ส่ง
ปู่ส่งให้
ถุง
เมื่อกี้ก็แจกไปชุดหนึ่งแล้วนะ
ใครเจอแต่ซองเปล่าก็เอามาดูด้วยเลย
มาเปลี่ยน
มันเยอะเกินใช่ไหม น่าจะ200 กว่าชุดมั้ง เอาเข้าไปก่อนโอเค
เจอดู
ตอนแรกว่า ไอ้หญิงว่าป้าเล็กใส่หมวกมาแล้วไม่เห็นว่าเอาบัตรที่ดีแล้วใครเอาได้ป้าเล็ก อ้าวอ๋อ ว่าป้าเล็กไม่ได้มา
ให้เขารอนี่กันก่อนเดี๋ยวทีหลัง
ยังไงได้ทุกคนอยู่แล้ว
เออ
อ่ะเอาซองให้
ได้หลอดมันรุ่นเดียวเราปะวะ ไอ้หลอดน่ะ
เอ๊ะชาลงมายัง ชาลงมายังอ่ะ
ครับ ครับ
พ่อ ประกาศเรียกช่างหน่อยช่างที่อยู่ข้างบนอ่ะ
มีบัตรยังลูก อ่าไป
พ่อคุง
ขายได้ไวนะพี่ไก่นะ
อ่า
จ้าสวัสดีค่ะประกาศให้ช่างลงมาด้วย
มา
คนชื่อไก่ได้ยัง
ได้แล้ว
ไม่ได้
ได้แล้ว
ช่างที่ทำงานด้านบนอยู่ลงมาเอาซองก่อนเด้อช่างเด้อ
ได้แล้วมั้งไม่รู้อ่ะ อ๋อเขายังไม่ได้เอาบัตรมาหรือเปล่า
ช่างลงมาก่อนช่าง
เดี๋ยวต้องรอคิวทีหลัง
เพราะงั้นเผื่อไปอีททำไมเตรียมตัวไหมมัน
ที่ทำงานข้างบน
เครื่องไม่ต้องเปลือง ไม่งั้นรับยาไม่ได้
อาสมอยู่นี่
เออไม่ใช่
ได้ยินเสียงอาจารย์ประกาศแล้วลงมาเอาเด้อช่างเด้อช่าง
ให้ยาก่อนเดี๋ยวพี่ยาเลยเดี๋ยวยืมยาโอเค
อืม
ครับนี่
ครับ ครับไปไปเฮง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 
เดี๋ยวปีหน้าสุขภาพดีแจกเยอะกว่านี้
ขวัญถุงขวัญถุงเงินเฮงเงินเฮง
เก็บไว้ของปู่สองเปล่าสอง
เงินเฮงเงินเฮง
อ๋อเขาเก็บไว้แล้วนะเขาจะ เดี๋ยวเอาของตัวเองไป
เอาเลขไปแทงเอาเลขไปแทง
โยนให้เขา
ครับครับพี่ครับ
เดี๋ยวเอาถุงตัวเองไปแย่งให้เขา
ของพี่สวย
เฮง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 ครับผม
เดี๋ยวสุขภาพแข็งแรงปีหน้าแจกมากกว่านี้
พี่ไม่พี่
ถ่ายมา
ไม่ดูชวนไปซื้อมาให้
เฮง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  เฮงเฮงครับเฮงเฮงเอาให้สูงประไป
อยู่เท่าประมาณพอแล้ว
อืม
สาธุ
แจกอีก3 เท่า แข็งแรงเลย หนูอะเบียร์ไม่มาเลย อ๋อเออไม่เป็นไร อยู่จะรับปีหน้าก็แล้วกัน ไม่แบบว่าไม่ขวางเขาไม่อะไรเขาตามน้ำไปปีหน้ามารับใหม่แต่ดีก็อย่างไร ไม่เอาเลย
แจกซองทุกคนนะครับ
ปีหน้ามารับใหม่ปีหน้ามาเอาอีก
จ้าจ้าสองคนฝากเถอะอยู่ถึงปีหน้ามารับก็ดี ฉันก็ดีด้วย
ปีหน้าคูณสองปีหน้าคูณสอง
จ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ปีหน้าคูณสอง
สวัสดีค่ะ ฮะ ซองหนูอยู่ไหน
อ๋อ
โตมแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวหาพี่ยาย
อะไรไปทิ้งไว้ตรงนี้
หน้าคูณสองเด้อ
เดี๋ยวไปเที่ยวหาอาจจะคูณสามก็จะอยู่ถึงกันนะแข็งแรง
คูณสามคูณสี่ คูณสี่ซุปเปอร์แกน
ถ้าอยู่7 รอบก็ คูณ10เลยเด้อ8
เดี๋ยวเราคูณ10เลย
เออ7 รอบนี่คูณ10เด้อ รอบก็84แล้ว
เดี๋ยวคูณ10ไปเดี๋ยวคูณ
7 รอบ 7 รอบแล้วยังนั่งแจกได้ขนาดนี้ก็คูณ10นะ
แกเดี๋ยวคูณ10 เมื่อกี้ป้างามเรียก
เอาเลย
เดี๋ยวปีหน้าคูณ2 คูณ 3
เอาไป
ให้แล้วไปย่าให้แล้ว ไม่รู้ อ๋อเขาก็รักตังค์ไง ไม่เป็นไรคนเรารู้อยู่แล้วย่ารู้อยู่แล้วคนนอก
เดี๋ยวเราเป็นน้องชาย เดี๋ยวพี่รับเป็นน้องชายได้ไหม น้องบ้อง
แก
อ๋อ โอน
คนน้ำมัน
5 ใบ 5 ใบ
ดีนะว่าอยู่ในซอยเดียวกัน
เอาฝากด่ามันด้วยนะบอกฝากในงานฝากด่าด้วย
นี่ถ้าไม่อยู่ซอยเดียวกันไม่ได้
ฝากไปด่ามันด้วย
เละไหมอ่ะ
บอกว่าคือยายนางไม่ยอมอวยพรโดนด่า เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ไอ้วะไอ้ไปซอย
ฝากครับ
นั่งมาได้แก แถวคนสวยคนรอมาได้จากขอให้ฝากโอ้ย
มันมีแบบแบ่งเป็นสองใบ
ดีรับยังอ่ะมานี่ลูก
ไปกลับบ้าน
เมื่อกี้ประมาณหยิบทีสองใบสามใบพี่ต้องไปเรียกเขากลับมา
นิดหน่อยไว้ก้นถุง อย่าคิดว่านิดหน่อยนะคิดว่าเป็น
เอาไปใช้ เก็บไว้
เขาเรียกว่าเงินเฮงต้นปีเด้อ เงินเฮงต้นปีเงินเฮงต้นปี เป็นขวัญถุงนะทุกคน
อ้าวเบลก็ดิ
ขวัญถุงนะครับขวัญถุง
เอาไปตั้งใบแรก
ขวัญ
ไป
อ่า